สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2566 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตาม ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชาวสิงห์ไม่ว่าจะอิงโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกสามารถดูคลิปอาจารย์ได้เลยนะคะ ค่ะเราจะเปิดพื้นฐานดวงก่อนนะคะว่าพลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรของชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ท่านได้ไพ่3เหรียญนะคะแล้วก็ได้ไพ่10ไม้นะคะ10ไม้แล้วก็ได้ไพ่9ถ้วย9เหรียญ The Moon 3ถ้วย7ดาบ8เหรียญ ราชินีพระจันทร์4ถ้วยค่ะ พลังงานไพ่ของชาวสิงห์นะคะในปักนี้อาจารย์มองว่าจะเด่นขึ้นมาในเรื่องของงานมากๆเลย นะคะสามไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการวางแผนนะคะยิ่งขยายด้วย10ไม้มันคืองานน่ะ งานแบบเข้ามาเยอะเข้ามาแบบเยอะมากๆลักษณะเขากวางเนี่ย เขากวางนะคะนั่นแหละมันคือไอเดียความคิดการแบกรับภาระความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูงแต่ไพ่แบบ ช่วง ปิดช่วงปลายเดือนหรือไพ่สรุปของท่านดีอะนะคะมันเป็น3ถ้วยแล้วก็9ถ้วยนอนแบบยิ้มแบบมีความสุข3ถ้วยก็เฉลิมฉลองอยู่แล้วนะ4ถ้วยถึงแม้ว่างานมันจะหนักจริงๆเห็นไหมฮะพวกเอกสารพวกอะไรที่อยู่บนโต๊ะกองนั่นแหละคือความรับผิดชอบของท่านอย่างเงี้ย2ใบเนี่ยมันสื่อถึงงานเยอะแต่งานเยอะเงินก็เข้ามาเยอะค่ะไพ่8เหรียญเพราะฉะนั้นจึงโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากินค่ะไพ่ขึ้นเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เลยนะคะ8เหรียญ9เหรียญไม่ว่าจะเงินเนี่ยได้จากอาชีพการทำมาหากินของท่านหรือการเล่นหุ้นก็ได้นะไพ่8เหรียญจะเด่นในเรื่องของการลงทุนหุ้นหวยลอตเตอรี่ได้การปล่อยกู้เนี่ยเข้ามาเลยถึงแม้ไพ่7ดาบกับเดอะมูนจะอยู่ตำแหน่งปัญหาว่าจริงๆอ่ะท่านอาจจะเคยแบบเหมือนถูกหลอกถูกโกงมาก่อนเหมือนกันแต่ปักนี้ท่านจะรอบคอบและก็คิดมากขึ้นนะคะจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะในตำแหน่งใจท่านเป็นราชินีพระจันทร์ด้วยท่านจะใคร่ควรคิดแล้วคิดอีกจะไม่ได้แบบลงทุนแบบเสี่ยงโดยที่ไม่การศึกษาอะไรล่วงหน้าข้อดีข้อเสีย อะไรท่านจะต้องแบบเนี่ย ต้องคิดเยอะๆเลยแหละไพ่ใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการวางแผนเนี่ย3ไม้นะคะท่านก็จะทำ จนกระทั่งแบบท่านสักเซสประสบความสำเร็จแหละในปักนี้รู้เลยว่างานนี่โดดเด่นหรือถ้าเป็นงานในองค์กรนะ ในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายก็ดีกับท่านอ่ะเขาก็แบบ คือเชื่อถือในตัวท่านนะอาจจะมีการโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็ได้ไพ่ดีมากนะก็ประมาณนี้แต่ถ้าตำแหน่งปัญหาของท่านจะเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานะหรือเพื่อนรุ่นน้องก็ได้อาจจะมีปัญหาแบบ ถ้าเป็นเพื่อนรุ่นน้องอิจฉาตาร้อนเนี่ยมีแน่นอนนะคะคนที่อิจฉาท่านมีแต่ด้วยที่ว่าเขาทำอะไรท่านไม่ได้หรอกแค่ อาจจะนินทาลับหลังนะคะไพ่เดอะมูน7ดาบแค่นั้นเองไม่ต้องไปเอามาใส่ใจนะคะพลังงานตัวนี้นะ หรืออาจจะวุ่นวายเรื่องลูกน้องบ้างลูกน้องของท่านก็ อาจจะแบบเวลาลับหลังก็ทำงานเช้าชามเย็นชามอะไรอ่ะงานอู้งานก็ได้เนี่ยดูจากในภาพนะคะ ประมาณนั้นแต่ท่านก็สามารถ control ได้นะอาจารย์มองประมาณนี้นี่คือ ภาพรวมทั่วๆไปนะคะถ้าเป็นความรักนะคะอาจารย์อาจจะมองว่า ชาวสิงห์เนี่ย นะไพ่เดอะมูน7ดาบอาจจะมี สัมพันธ์เก่าๆอะไรบางอย่างที่ท่านจะต้องจัดการเหมือนกันนะคะ กรณีที่ใครที่ มี เขาเรียกว่าอะไรมีใครที่คบมานานแล้วอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะมันเป็นปุถุชนธรรมดาเนาะอาจารย์มองคนเรามันก็เป็น ไปได้นะที่แบบมันถึงเวลาหนึ่งแล้วมันไปต่อไม่ได้อ่ะ นะคะท่านกำลังพยายามที่จะจัดการสิ่งนั้นเพื่อที่จะไม่ให้มัน ต้อง ยุติการแบบ เป็นศัตรูไม่มีหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่ มันยืดเยื้อแล้วชาวสิงห์อาจจะต้องการให้จบก็ได้นะคะ ซึ่งอาจารย์มองก็ตกลงกันได้แหละภาพรวมเป็นแบบนั้นเพราะตำแหน่งสรุปดีอะนะคะถ้าเป็นความรักที่มีปัญหาอยู่มันจะต้องมีการเคลียร์เพื่อที่จะต้องจบแบบมิตรภาพนะมีนะคะบางท่านแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่อาจารย์มองว่าจะมีการจบแบบคุยกันได้ข้อตกลงผลประโยชน์ที่จะต้องแบ่งแชร์อะไรกันถ้ามีทำกิจกรรมธุรกิจอะไรร่วมกันนั่นเองนะคะโอเคเรามาเจาะเรื่องของความรักกันเลยนะคะ ดวงคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่จะบอกเรื่องราวว่ายังไงนะคะ ดูพลังงานของท่านก่อนนะ ท่านได้ไพ่ Judgment 5ไม้เท้า 3ไม้ เด็กถือเหรียญ ไพ่พระสังฆราช พลังงานของชาวสิงห์นะคะอาจารย์มองว่า ถึงแม้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะไม้เท้าความคิดเห็น3ไม้5ไม้เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ความคิดเห็นมุมมองในเรื่องต่างๆมันอาจจะ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะอาจารย์มองไม่เหมือนกันเลยนะคะเธอคิดอย่างฉันก็คิดอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไพ่ Judgment นี่มันการ return การปรับความเข้าใจยังเป็นภาพคนสองคนเหมือนยืนแนบชิดสนิทกันอยู่นั้นมันแปลว่า คุณกับเขายังปรับความเข้าใจกันถึงแม้มันจะมีการทะเลาะกันบ้างแหละนะแต่สุดท้ายแล้ว ก็ต้องกลับมาคุยอ่ะนะ เด็กถือเหรียญก็ยังมั่นคงยังให้ความสำคัญยิ่งมีไพ่พระสังฆราชปิดท้ายอ่ะมันก็แปลว่าชาวสิงห์ ยังรักและให้โอกาส กับคนนี้นะก็มีทะเลาะกันเป็นเรื่อง เหมือนลิ้นกับฟันนะอาจารย์มองนะมันก็มีบ้างอะไรประมาณนี้แต่ท่านก็ยังมั่นคง ต่อคนรักอยู่นะชาวสิงห์นะดูเขาบ้าง ตัวคนนี้ก็เป็นคนที่รักอิสระมากๆชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางเป็นคน friendly เพราะนั้นเขาก็ไม่อยากให้ท่านต้องมาตีกรอบเขาอะแบบนี้นะคะถ้าท่านตีกรอบเมื่อไหร่อาจจะเป็นเรื่องเนี่ย ขัดแย้งกันอีกแล้วเนี่ย5 เหรียญนะนั่งคนละมุมอยู่คนละมุมไม่คุยกันงอนกันอยู่เงี้ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดีแล้วก็คือ ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำเขาบอกให้อิสระกับเขาอย่ามาจู้จี้จุกจิกวุ่นวายกับเขามากจนเกินไปเขาจะไม่ชอบเนี่ยเหมือนเขาพูดผ่านไพ่เลยนะฮะ2 ดาบนะคะแล้วก็10 ไม้เขาบอกเลยว่าผมน่ะรักและมั่นคงอยู่กับคุณแค่นั้นแหละเห็นไหมคะ10 ไม้คือความผูกพันเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาไม่ต้องมาตีกรอบไม่ต้องมาจู้จี้จุกจิกโน่นนี่นั่นกับเขาอะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคมาดูพลังงานต่อนะคะ ไพ่จะบอกว่ายังไง ไพ่บอกว่า2ถ้วย อัศวินดาบ ธรรมล้าน6ถ้วยไพ่สวยงามมากค่ะว้าว มีความสุขเลยล่ะค่ะแบบนี้ชาวสิงห์ อาจารย์มองว่าท่านเนี่ยบางท่านก็คุยกับต่างชาติเนาะเป็นลูกคนขี่ม้าคนทางไกลเป็นชาวธาตุลมอยู่หรือเปล่า นะคะตุลกุมเมถุนอยู่หรือเปล่า หรือเป็นชาวราศีธนู เป็นชาว ธาตุน้ำก็ได้ กรกฎพิจิกมีนนะก็ได้นะคะชาวสิงห์ เนี่ยไพ่บอกว่าท่านเนี่ยจะยอมรับซึ่งกันและกันนะคะไพ่ความรักขึ้นมารักกันยอมรับซึ่งกันและกันไปต่อกับความสัมพันธ์ทำ balance การ balance กันเติมเต็มความรักให้กันยิ่งไพ่6ถ้วยนี่เป็นไพ่ที่แบบ นั่งคู่กันน่ะกำลังกินลมชมวิวแล้ว10ถ้วยปิดท้ายเนี่ย เป็นคู่ที่โดดเด่นมากความสุขความสมหวังในเรื่องของ ความรักนะสุดท้ายแล้วท่านกับเขาก็ลงเอยกัน นะใครคบหามานานก็ต้องไปถึงมั่นหมายแต่งงานไปถึงครอบครัวของแต่ละฝ่าย แล้วนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มีสถานะก็ต้องให้สถานะแก่กันนั่นเองนี่คือเป็นไพ่สรุปออกมาดีมากๆเลยค่ะโอเคเรามาดูจิตใจเขาที่มีต่อชาวสิงห์นะคะ ให้ release your ex เนี่ยเขาบอกเลยว่าอะไรที่มัน ทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยวไม่สบายใจอ่ะปลดปล่อยมันเถอะคิดแต่สิ่งที่ดีๆ รับรองผมมาอยู่เคียงข้างคุณเสมอคอยดูแลไม่ว่าคุณจะสุขทุกเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผมจะไม่ทิ้งคุณไปนะคะไพ่ก็จะบอกงั้นฮันนีมูนเราจะไปมีความสุขด้วยกันนะ นี่คือข้อความจากไพ่ที่ อยากจะบอกคุณนะคะเขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่แบบนี้ค่ะชาวสิงห์โอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ ดวงคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ พลังงานไพ่บอกว่า The Hangman เคยทุกข์มากๆมาก่อนจริงๆนะคะแต่ตอนนี้เป็นธรรมบาลานซ์แล้วล่ะท่านปรับเปลี่ยนได้แล้วท่านอยู่ได้ด้วยตัวท่านเองแล้วนะคะไพ่6ถ้วย4ถ้วยถึงแม้ว่า เรื่องราวในอดีตมันจะเจ็บปวดอย่างมากมายแต่มันเหมือนเป็นบทเรียนสอนทำให้ท่านเข้มแข็งแข็งแกร่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำราชินีดาบ ท่านจะสกรีนความรักที่จะเข้ามาครั้งใหม่ได้มากขึ้นไม่ใช่ใครยื่นไมตรีอะไรมารับเห็นไหมคะไพ่สีถ้วยเป็นไพ่ปฏิเสธไม่รับถ้วยด้วย นะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมั่นคงกับตัวเองเข้าใจ ตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็เข้าใจ ในแง่ของ จิตใจคน สังคมสิ่งแวดล้อมอ่ะท่านจะแบบฉลาดมากขึ้นมากๆเลยค่ะ ไพ่ที่จะเปิดต่อไปนี้เป็นเรื่องอะไรอีกนะคะเป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ Wheel of Fortune จักรวาลกำลังส่งใครบางคนเข้ามาในชีวิตท่านเพื่อมาเยียวยาให้ท่านเนี่ยมีความสุข มีอนาคตที่ดีงาม7เหรียญแล้วก็3ไม้นะคะจะมีคนทางไกลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศเป็นชาว ราศีตุลเป็นคนเกิดวันพฤหัสวันเสาร์ก็ได้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนท่านก็ได้นะคะ แล้วจะยังไงสมหวังไหมนะคะ Victory ขึ้นมานะคะ6ไม้ The Magician คนคนนี้ท่านประทับใจแน่นอนประทับใจในแง่ของความรู้ความสามารถท่านจะมองว่าดีมากๆเลยที่ท่านได้จบความสัมพันธ์กับคนนั้นไปแต่ท่านกำลังจะมีคนใหม่เข้ามาที่เป็นคนที่ใช่มาก มากๆเลยค่ะ10เหรียญราชาดาบเพราะฉะนั้นปักนี้ชาวสิงห์คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจค่ะนะขอปิดด้วยไพ่ฟังใจค่ะ ไพ่หนึ่งดาบนะแล้วก็ไพ่ ห้าถ้วยแต่ไพ่ไม่ได้แปลตาม เหมือน ทาโร่นะห้าถ้วยนี้เป็นลักษณะคนยิ้มนะคะมีความสุขนะคะเป็นลักษณะของ การ คือเขาเรียกว่ามันเป็นภาพถ่ายอะนะคะอาจารย์มองว่าอาจจะ และไพ่เขียนว่ารอยยิ้มนะคะเพราะฉะนั้นมันได้ผ่านช่วงที่มัน ทุกข์มาแล้วอะนะแต่ตอนนี้ท่านทำใจนะคะหนึ่งดาบท่านเข้าใจชีวิตมากขึ้นเข้าใจอนาคตมากขึ้นจึงเป็นรอยยิ้มเกิดขึ้นได้ ต่อไปเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของท่านจริงๆค่ะคนโสดท่านจะเจอคนที่ใช่เหมือนที่ไพ่ขึ้นอย่างแน่นอนค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ